อำเภอปาย บูรณาการหน่วยงานปรับปรุงห้องน้ำจุดตรวจแม่ยะ บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว นายอเนก ปันทยม นายอำเภอปาย ได้ร่วมกับหมวดทางหลวงปาย สภ.ปาย อบต.แม่ฮี้ กองร้อยทหารราบที่ 723 และกำนันตำบลแม่ฮี้ ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำบริการประชาชนและนักท่องเที่ยว จุดตรวจด่านแม่ยะ เส้นทางหลวง 1095 ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 30,000 บาท จากธนาคารออมสินสาขาปาย เพื่อนำมาจัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ในการดำเนินการ โดยใช้แรงงานจิตอาสาของหน่วยต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ในการใช้เส้นทางดังกล่าว และคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะ สุกันวลี สุวรรณรายงาน